เพิ่งคลอดลูกได้ไม่กี่วันแต่สิ่งที่เธอเจอไม่ใช่คำอ้อมกอดของสามีหากแต่เป็นการพาผู้หญิงคนอื่นเข้ามาในบ้านพร้อมคำพูดสั้นๆที่ทำให้หัวใจแตกสลายเราหย่ากันเถอะ สามเดือนต่อมาชายคนนั้นกลับต้องคุกเข่าท่ามกลางสายฝนร่ำไห้ขอโทษต่อหน้าภรรยาและลูกที่เขาเคยทิ้งไป แต่คำตอบของเธอในวันนั้นกลับไม่ใช่อย่างที่เขาคิด เสียงร้องเบาๆของทารกแรกเกิดดังก้องไปทั่วห้องพักฟื้นในโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังอื้อฮือเสียงเล็กแหลมที่เหมือนดนตรีแห่งชีวิตทำให้หัวใจของพิมดาวพองโตแม้ร่างกายจะอ่อนล้าแทบหมดแรงจากการคลอดแต่เพียงแค่ได้เห็นดวงตากลมใสๆของลูกสาวน้อยโลกทั้งใบก็สว่างไสว ลูกแม่ยินดีต้อนรับสู่โลกใบนี้นะคะพิมดาวกระซิบเสียงสั่นขณะน้ำตาเอ่อคลอเธอวางริมฝีปากจูบแผ่วเบาลงบนหน้าผากเล็กๆที่ยังอุ่นร้อนจากการเพิ่งลืมตาดูโลก สำหรับเธอวันนี้คือวันที่มีค่าที่สุดวันที่เฝ้าฝันถึงมาตลอดเก้าเดือน และที่เธอคาดหวังยิ่งกว่าอะไร คืออยากเห็นสามีของเธอณฤกษ์อุ้มลูกด้วยความภาคภูมิใจ แต่ตลอดเวลาหลายชั่วโมงที่ผ่านไปหลังจากคลอดจนได้พักฟื้นเธอกลับไม่เห็นแม้เงาของเขาเขาเพียงส่งข้อความสั้นๆมาทางมือถือว่าติดงานด่วนเดี๋ยวเย็นๆไปหานะ พิมดาวเข้าใจเธอรู้ว่าสามีทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์การงานมากมายแต่ลึกๆในใจหญิงสาวยังอดน้อยใจไม่ได้ เย็นวันนั้นนฤกษ์ก็มาถึงจริงๆเขาสวมสูทหรูกลิ่นน้ำหอมราคาแพงแต่จมูกตั้งแต่เปิดประตูห้อง เป็นไงบ้างดาวเจ็บมากไหมเขาถามเสียงเรียบก่อนจะเดินเข้ามามองลูกที่นอนอยู่ข้างๆพิมดาวพยายามยิ้มแม้ความอ่อนล้าเกาะกินทั่วร่างไม่เป็นไรจะแค่เห็นหน้าลูกก็ลืมเจ็บแล้ว นฤกษ์พยักหน้าแต่แววตาของเขาไม่ได้สุกสกาวเหมือนที่เธอหวังไว้เขาเพียงมองผ่านผ่านราวกับว่าเด็กน้อยคนนั้นเป็นเพียงสิ่งของหนึ่งไม่ใช่สายเลือดเนื้อเชื้อเชื้อของเขาเอง หัวใจของพิมดาวสะท้านวาบแต่เธอก็พยายามปลอบใจตัวเองว่าบางทีเขาอาจแค่เหนื่อยจากงาน สามวันต่อมา เธอได้กลับบ้านพร้อมลูกน้อยบ้านหลังใหญ่ที่เธอกับฤกษ์สร้างร่วมกันถูกตกแต่งไว้อย่างงดงามทุกห้องถูกออกแบบราวกับวิมานบนดิน พิมดาวเชื่อว่าบ้านหลังนี้จะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของครอบครัวแต่เธอไม่รู้เลยว่าความฝันที่สวยงามกำลังจะพังทลายในไม่กี่วันข้างหน้า ค่ำวันหนึ่งหลังจากพิมดาววุ่นวายกับการให้นมลูกจนเกือบเที่ยงคืนเสียงเครื่องยนต์รถหรูดังมาจอดหน้าบ้านเธอหันไปยิ้มดีใจนฤกษ์กลับมาแล้ว แต่สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น ประตูรถเปิดออกและนฤกษ์ไม่ได้ลงมาคนเดียวผู้หญิงคนหนึ่งในชุดเดรสรัดรูปสีแดงก้าวออกมาด้วยรอยยิ้มเย้ยหยันดวงตาของหล่อนฉายแววมั่นใจราวกับเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เสียเอง นี่มันอะไรกันฤกษ์เสียงพิมดาวสั่นเธอยืนกอดลูกน้อยแน่นในอ้อมแขน นฤกษ์ถอนหายใจยาวแล้วพูดอย่างไม่แยแส ดาวฉันว่าเราหย่ากันเถอะ โลกทั้งใบของพิมดาวพังทลายลงในชั่วพริบตาหญิงสาวยืนตัวแข็งรู้สึกเหมือนทุกหยดเลือดในกายหยุดไหล อะไรนะนี่คุณพูดอะไรออกมา ฉันไม่รักเธอแล้วเขาพูดเสียงเย็นชาฉันรักเมษาเขาหันไปโอบเอวผู้หญิงในชุดแดงที่ยิ้มเยาะใส่พิมดาวอย่างจงใจ น้ำตาของพิมดาวร่วงเผาะทันทีเธอก้มลงมองลูกน้อยที่นอนหลับสนิทในอ้อมแขนก่อนจะเงยหน้าขึ้นถามด้วยเสียงแทบขาดใจแล้วลูกล่ะนี่คือสายเลือดของคุณนะนฤกษ์คุณจะทิ้งเขาได้ยังไง นฤกษ์หลบตาไปชั่วครู่แต่สุดท้ายก็พูดเสียงเรียบฉันจะเลี้ยงดูเขาในฐานะพ่อแต่ฉันไม่อยากอยู่กับเธออีกแล้ว คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดลงกลางหัวใจพิมดาวเธอไม่เคยคิดเลยว่าผู้ชายที่สัญญาว่าจะรักกันตลอดชีวิตจะกล้าทำร้ายเธอในวันที่เธอบอบบางที่สุด คืนนั้นบ้านที่เคยอบอุ่นกลับเต็มไปด้วยความเย็นชาพิมดาวร้องไห้เงียบๆอยู่ข้างลูกเธอไม่กล้าส่งเสียงเพราะกลัวจะทำให้ลูกสะดุ้งตื่น แต่หัวใจของเธอแตกสลายจนแทบไม่เหลือชิ้นดี ในวันที่ควรเป็นวันที่เธอมีความสุขที่สุดในชีวิตกลับกลายเป็นวันที่หัวใจเธอถูกฉีกขาดเป็นเสี่ยงๆและนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของโชคชะตาอันโหดร้ายที่กำลังจะทดสอบความเข้มแข็งของผู้หญิงคนหนึ่งผู้เป็นทั้งแม่และภรรยาที่ถูกทรยศอย่างเลือดเย็น ร่างบางของพิมดาวนั่งพิงหัวเตียงดวงตาบวมช้ำจากการร้องไห้ตลอดคืนแขนข้างหนึ่งอุ้มลูกน้อยที่กำลังหลับสนิทเสียงหายใจเบาๆของเด็กน้อยเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้เธอยังยืนอยู่ได้ ในความเงียบสงัดของยามเช้าเสียงข้อความจากโทรศัพท์ดังขึ้นเธอหยิบมาดูหัวใจร่วงวูบเมื่อเห็นชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอ ข้อความสั้นๆมีเพียงประโยคเดียว เราควรทำเรื่องหย่าให้เรียบร้อยจะได้ไม่ค้างคา มือของพิมดาวสั่นจนแทบจับโทรศัพท์ไม่อยู่น้ำตาเอ่อขึ้นมาอีกครั้งเธอพยายามกลั้นสะอื้นไม่ให้รบกวนลูกแต่เสียงหัวใจที่แตกสลายกลับดังชัดในอก เขาไม่เคยคิดจะรักษาเราไว้เลยสักนิดเธอพึมพำกับตัวเอง สามวันต่อมาพิมดาวตัดสินใจออกไปซื้อของใช้จำเป็นสำหรับลูกที่ตลาดใกล้บ้านเธอสวมหน้ากากหมวกและแว่นกันแดดเพื่อปกปิดใบหน้าที่ซูบซีดแต่ก็ไม่พ้นสายตาของเพื่อนบ้านที่มองตามด้วยสายตาสงสารปนซุบซิบ นั่นดาไม่ใช่เหรอน่าสงสารจังเพิ่งคลอดลูกก็ถูกผัวทิ้ง เขาว่ากิ๊กใหม่ของนาเริกเป็นผู้หญิงสวยไฮโซแบบนี้ดาวจะไปสู้อะไรได้ เสียงกระซิบว่าเข้าหูเหมือนคมเข็มทิ่มแทงพิมดาวก้มหน้าลงต่ำอุ้มลูกแนบอกแน่นขึ้นเธอไม่อยากให้ใครเห็นน้ำตาที่กำลังไหล เมื่อกลับถึงบ้านพิมดาวนั่งลงมองกองบิลค่าใช้จ่ายที่วางกองบนโต๊ะทั้งค่าผ่อนบ้านค่าผ่อนรถค่าผ้าอ้อมลูกทุกอย่างถาโถมราวกับคลื่นยักย้าย นฤกษ์แม้ยังส่งเงินมาบ้างแต่ไม่เคยกลับมาหาไม่เคยถามไถ่ว่าลูกสบายดีหรือไม่มีเพียงเลขาที่โอนเงินมาให้เธอเหมือนถูกตัดขาดออกจากชีวิตเขาโดยสิ้นเชิง เราต้องเข้มแข็งดาวเพื่อลูกนะเธอบอกตัวเองพลางเช็ดน้ำตา แม้หัวใจจะเจ็บปวดแต่เธอรู้ว่าลูกคือพลังเดียวที่เหลืออยู่ ขณะที่พิมดาวต่อสู้กับความเจ็บปวดนฤกษ์กลับใช้ชีวิตหรูหรากับเมษากิ๊กสาวสวยในคอนโดหรูใจกลางเมืองงานเลี้ยงสังสรรค์ชีวิตที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ แต่เบื้องหลังรอยยิ้มเมษาเริ่มเผยธาตุแท้ นฤกษ์คะเงินที่คุณให้มันไม่พอและนะดิฉันอยากได้กระเป๋าใหม่ที่เพื่อนซื้อมาเป็นรุ่น limited คุณจัดให้ได้ใช่ไหม นฤกษ์ถอนหายใจแม้จะเพิ่งโอนเงินก้อนใหญ่ให้เมษาแต่เขาก็ยอมตามใจเพราะไม่อยากเสียเธอไปความหลงไหลทำให้เขามืดบอดไม่ทันสังเกตเลยว่าผู้หญิงตรงหน้ารักเขาจริงๆหรือรักเพียงเงินทอง คืนนั้นฝนตกหนักเสียงฟ้าร้องทำให้ทานกระสะดุ้งตื่นร้องให้พิมดาวรีบลุกขึ้นกล่อมทั้งที่ตัวเองเพิ่งจะวางร่างลงบนเตียงได้ไม่กี่นาที ไม่เป็นไรนะลูกแม่อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเธออุ้มลูกแนบอกเดินวนไปรอบๆห้องแม้น้ำตาจะไหลอาบแก้มแต่เสียงกล่อมของเธอก็ยังอ่อนโยน เธอรู้ว่าต่อให้โลกทั้งใบทอดทิ้งเธอแต่เธอไม่มีสิทธิ์ทอดทิ้งลูกน้อย เช้าวันหนึ่งเพื่อนสนิทสมัยเรียนมหาวิทยาลัยชื่อพัดแวะมาเยี่ยมเขานำถุงผลไม้และของใช้เด็กมาฝาก ดาวนายผอมไปมากเลยนะนอนบ้างหรือเปล่าพัดถามด้วยแววตาห่วงใย พิมดาวพยายามยิ้มก็ต้องเลี้ยงลูกทั้งคืนแหละพัดแต่ฉันโอเค พัดมองเธอนิ่งๆก่อนเอื้อมมือแตะไหล่เบาๆนายไม่จำเป็นต้องโอเคตลอดหรอกร้องไห้บ้างก็ได้ แต่นายไม่ได้อยู่คนเดียวนะ คำพูดนั้นทำให้หัวใจที่เหนื่อยล้าของพิมดาวอุ่นขึ้นเล็กน้อยอย่างน้อยก็ยังมีคนที่ไม่ทอดทิ้งเธอ คืนนั้นหลังจากพัดกลับไปพิมดาวเผลอเปิดดูรูปถ่ายเก่าๆในโทรศัพท์รูปครอบครัวที่เธอและนฤกษ์เคยถ่ายด้วยกันตอนแต่งงานรอยยิ้มที่เคยมีในวันนั้นตอกย้ำว่าวันนี้ไม่มีอีกแล้ว ทำไมคุณถึงทำกับฉันได้ขนาดนี้เลิกเธอสะอื้นอย่างสิ้นหวัง แต่พอหันมามองหน้าลูกน้อยที่กำลังยิ้มละเมอเล็กๆขณะนอนหลับน้ำตาของเธอก็หยุดชะงักหัวใจของแม่ค่อยๆสร้างกำแพงใหม่ขึ้นมา ไม่เป็นไรหรอกลูกถึงพ่อเขาจะไม่รักแม่แต่แม่จะรักหนูสองเท่าเอง ในทุกหยดน้ำตาพิมดาวเริ่มค้นพบพลังที่ซ่อนอยู่ในความเจ็บปวดแต่เธอไม่รู้เลยว่าขณะเดียวกันโลกของนฤกษ์ที่เคยมั่นคงกำลังเริ่มสั่นคลอนอย่างช้าๆและผลกรรมกำลังเดินทางมาหาเขา เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในเช้าวันฝนพรำนฤกษ์สะดุ้งตื่นจากเตียงนุ่มในคอนโดหรูที่เขาอาศัยอยู่กับเมษากิ๊กสาวผู้มากด้วยความงามแต่เต็มไปด้วยความต้องการที่ไม่สิ้นสุด ค่ะค่ะดิฉันจะโอนเงินให้ภายในวันนี้แน่นอนค่ะเสียงเมษาในห้องนั่งเล่นดังลอดเข้ามานฤกษ์เดินออกมาในชุดนอนราคาแพงใบหน้าเรียบนิ่งแต่หัวใจเริ่มหงุดหงิด มีอะไรอีกเมษาทำไมต้องโอนเงินให้ใคร เมษาหันมายิ้มเจือนก็แค่นี้นิดหน่อยนะคะที่ดิฉันไปเล่นหุ้นแล้วขาดทุนแต่ไม่เยอะหรอกนะฤกษ์คุณช่วยหน่อยนะคะ นฤกษ์ขมวดคิ้วอีกแล้วเหรอเมษาเดือนก่อนก็เพิ่งเอาเงินไปให้เธอห้าล้าน เมษาหน้าเชิดขึ้นทันทีน้ำเสียงเปลี่ยนไปก็ถ้าไม่ช่วยฉันงั้นเราคงไปกันต่อไม่ได้หรอกค่ะคุณอย่าลืมนั้นเลิกว่าฉันมีทางเลือกมากกว่าคุณ คำพูดนั้นเหมือนตบหน้านฤกษ์ยืนนิ่งรู้สึกเหมือนโลกที่เขาเลือกเดินเริ่มเปลี่ยนจากวิมานเป็นคุกแห่งความกดดัน ความเปราะบางที่กัดกินใจ ขณะเดียวกันธุรกิจอสังหาของนฤกษ์เริ่มเจอปัญหาใหญ่ตลาดซบเซาโครงการใหม่ถูกเลื่อนนักลงทุนถอนตัวไปทีละราย เขานั่งประชุมกับทีมงานในออฟฟิศหรือเสียงลูกน้องรายงานตัวเลขขาดทุนตัวเลขสีแดงขึ้นเต็มหน้าจอโปรเจคเตอร์ คุณนฤกษ์ครับถ้าเราไม่หาทุนมาหมุนเพิ่มภายในสามเดือนบริษัทอาจจะล้ม ประโยคนั้นดังสะท้อนก้องในหัวเขานั่งนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้ทุกสิ่งที่เคยมั่นใจกำลังสั่นคลอนอย่างรุนแรง รอยยิ้มที่ทำให้หัวใจเจ็บ อีกด้านหนึ่งพิมดาวกำลังนั่งเย็บผ้าอยู่ข้างลูกน้อยเธอรับงานเย็บเล็กๆน้อยๆจากร้านเพื่อนบ้านเพื่อหาเงินเสริมแม้รายได้ไม่มากแต่ก็พอช่วยค่าผ้าอ้อมและนมลูก ลูกสาวหัวเราะคิกคักเมื่อเห็นแม่ทำท่าทางเล็กๆน้อยๆพิมดาวยิ้มตอบรอยยิ้มที่เปื้อนน้ำตาแต่เปี่ยมด้วยความรัก หนูคือเหตุผลที่แม่ยังหายใจนะลูก แม้เธอจะเหน็ดเหนื่อยแต่รอยยิ้มของลูกทำให้เธอแข็งแรงขึ้นทุกวันต่างจากอีกฟากหนึ่งของเมืองที่นฤกษ์กำลังจมอยู่กับรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยเล่ห์ร้ายของเมษา เมษาเผยท่าแท้ ค่ำวันหนึ่งเมษากลับมาบ้านพร้อมถุงช้อปปิ้งเต็มมือเสื้อผ้ากระเป๋าเครื่องประดับแบรนด์เนมวางกองเต็มโซฟา เมษา นี่มันบ้าไปแล้วนะฉันบอกแล้วว่าเราต้องประหยัดหน่อยบริษัทกำลังมีปัญหา เมษาหัวเราะเสียงเย็นปัญหาของคุณไม่เกี่ยวกับฉันหรอกค่ะนะเลิกฉันอยู่กับคุณเพราะคุณทำให้ฉันสบายถ้าคุณไม่มีอะไรจะให้ก็อย่าหวังว่าฉันจะอยู่ นฤกษ์ยืนอึ้งรู้สึกเหมือนถูกแทงกลางอกเขานึกถึงใบหน้าของพิมดาวขึ้นมาแวบหนึ่งหญิงสาวที่เคยอยู่เคียงข้างเขาในวันที่ไม่มีอะไรแต่วันนี้เขากลับผลักเธอออกไปเอง วันที่ไร้ที่พึ่ง คืนต่อมาณฤกษ์นั่งดื่มเหล้าในบาร์หรูจนเมามายเขานั่งอยู่คนเดียวท่ามกลางเสียงเพลงและแสงไฟแต่หัวใจกลับว่างเปล่า เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเป็นข้อความจากธนาคารแจ้งเตือนเรื่องหนี้สินที่ใกล้ครบกำหนดชำระเขากุมหัวแน่นความเครียดถาโถมเหมือนคลื่นทะเลโหมซัด ทันใดนั้นภาพของพิมดาวลูกสาวในวันที่โรงพยาบาลผุดขึ้นมาในหัวเขาได้ยินเสียงเธอถามว่าแล้วลูกล่ะคุณจะทิ้งเขาได้ยังไง หัวใจของนาฤกษ์เจ็บแปลบอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน การกลับมาพบโดยไม่ตั้งใจ หลายวันต่อมานาฤกษ์ขับรถผ่านตลาดชุมชนโดยบังเอิญและเขาเห็นภาพที่ทำให้หัวใจหยุดเต้น พิมดาวกำลังอุ้มลูกน้อยในอ้อมแขนเดินออกมาจากร้านขายของเล็กๆใบหน้าซีดเซียวแต่เต็มไปด้วยความพยายามลูกสาวหัวเราะคิกเมื่อแม่จักจี้เบาๆเธอไม่ได้เห็นเขาแต่เขาเห็นทุกอย่าง หัวใจของนาฤกษ์สั่นไหวน้ำตารื้นขึ้นโดยไม่รู้ตัวเขาอยากลงไปหาเธออยากเอ่ยคำขอโทษแต่ความอับอายและความดื้อดึงทำให้เขานั่งนิ่งอยู่ในรถหรู ภาพนั้นเหมือนตอกย้ำให้รู้ว่าผู้หญิงที่เขาทิ้งกลับมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่กว่าใคร จุดแตกหักของความรักลวง คืนนั้นเองเมษาทะเลาะกับนฤกษ์อย่างรุนแรงเรื่องเงินที่เขาเริ่มไม่สามารถให้ได้ตามที่เธอต้องการ คุณหมดประโยชน์สำหรับฉันแล้วเลิกเมษาตะโกนก่อนจะเก็บของออกจากคอนโดทิ้งเขาไว้ท่ามกลางความว่างเปล่า นฤกษ์ทรุดตัวนั่งลงกับพื้นน้ำตาไหลเป็นสายเขานึกถึงวันที่เขาพาพิมดาวกับลูกกลับจากโรงพยาบาลวันที่เธอเฝ้ามองเขาด้วยความรักและความเชื่อใจ ทำไมทำไมฉันถึงโง่แบบนี้เขาพึมพำกับตัวเองเสียงสะอื้นดังท่ามกลางห้องที่เคยหรูหราแต่บัดนี้เย็นชาเหมือนสุสาน ในวันที่ผู้หญิงที่เขาเลือกเดินจากไปนฤกษ์เพิ่งตระหนักว่าความรักแท้จริงไม่ได้ซื้อได้ด้วยเงินทองแต่บางครั้งเมื่อเข้าใจก็อาจสายเกินไปแล้ว แสงแดดยามเช้าส่องลอดหน้าต่างเข้ามาในห้องเล็กๆของบ้านหลังใหญ่ที่ครั้งหนึ่งเคยอบอุ่นแต่วันนี้เงียบเหงาไปถนัดตาเสียงหัวเราะของเด็กน้อยคือสิ่งเดียวที่ทำให้บ้านหลังนี้ยังมีชีวิต พิมดาวกำลังนั่งอยู่บนพื้นปูเสื่อหัวเข่าแต่พื้นมือหนึ่งอุ้มลูกอีกมือกำลังหั่นผักเตรียมทำข้าวต้มขายเธอตัดสินใจเริ่มทำอาหารขายเล็กๆหน้าบ้านหลังจากเพื่อนบ้านหลายคนชิมฝีมือแล้วชมไม่ขาดปาก สู้ๆนะดาวอย่างน้อยก็มีรายได้เสริมเธอพูดกับตัวเองเบาๆแม้จะเหนื่อยแต่รอยยิ้มของลูกคือพลังที่ทำให้เธอมีแรงลุกขึ้นทุกเช้า การเริ่มต้นใหม่เล็กๆวันแรกที่เธอตั้งโต๊ะขายข้าวต้มหน้าบ้านคนมาซื้อไม่มากนักส่วนใหญ่เป็นเพื่อนบ้านที่รู้จักแต่เธอไม่ได้ท้อ แม่ดาวข้าวต้มอร่อยจริงๆนะฉันจะมาซื้อบ่อยๆป้าสมจิตข้างบ้านพูดพร้อมยิ้ม คำชมเล็กๆนั้นทำให้หัวใจของพิมดาวพองโตเธอรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ไร้ค่าเหมือนที่นาฤกษ์เคยทำให้รู้สึกอีกต่อไป ความสุขเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ ยามค่ำพิมดาวมักนั่งมองลูกที่หลับอย่างสงบเธอจับมือน้อยๆนั้นไว้แน่น ลูกจ๋าแม่จะไม่ร้องให้อีกแล้วนะแม่จะยิ้มให้ลูกเห็นทุกวัน น้ำตายังคลอแต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความมุ่งมั่นไม่ใช่ความสิ้นหวัง เธอเริ่มเรียนรู้ที่จะยืนบนลำแข้งของตัวเองแม้เส้นทางจะไม่ง่ายแต่เธอเชื่อว่าเธอสามารถสร้างชีวิตใหม่ที่สง่างามได้ โลกของนฤกษ์ที่พังทลาย ในขณะเดียวกันนฤกษ์นั่งอยู่ในห้องประชุมกับทนายความและนักลงทุนใบหน้าซีดเผือดเมื่อได้ยินคำตัดสิน คุณนฤกษ์บริษัทของคุณเข้าสู่สภาวะล้มละลายแล้วครับ คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางอกเขาเคยมีทุกอย่างทั้งเงินทองอำนาจและผู้หญิงแต่วันนี้กลับเหลือเพียงความว่างเปล่า เขากลับไปที่คอนโดหรูซึ่งตอนนี้ไร้เงาเมษาทุกมุมเต็มไปด้วยความทรงจำจอมปลอมภาพเธอหัวเราะเย้ยหยันยังคงชัดเจนในหัว ทุกอย่างพังเพราะความโง่ของฉันเอง ข่าวที่เจ็บปวด ไม่กี่วันต่อมานะเลิกได้ยินจากปากเพื่อนร่วมงานว่าพิมดาวเปิดร้านขายข้าวต้มเล็กๆเลี้ยงลูกเองโดยไม่พึ่งพาเขามากนัก เธอดูเข้มแข็งมากนะนะเลิกไม่เหมือนตอนอยู่กับนายเลย คำนั้นเหมือนมีดกรีดกลางใจเขารู้ดีว่าพิมดาวเปลี่ยนไปแล้วจากหญิงสาวที่เคยอ่อนแอเพราะรักกลายเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งเพราะถูกบังคับโดยความเจ็บปวด นฤกษ์เริ่มรู้สึกกลัวกลัวว่าเขาจะไม่มีที่ยืนในชีวิตของเธออีกต่อไป บทเรียนจากน้ำตา พิมดาวใช้เวลาทุกวันเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเธอหาความรู้เรื่องการตลาดออนไลน์จากโทรศัพท์เครื่องเก่าเริ่มถ่ายรูปข้าวต้มและขนมที่เธอทำลงในเพจเล็กๆไม่นานลูกค้าก็เริ่มเพิ่มขึ้นบางคนถึงกับขับรถมาซื้อจากต่างหมู่บ้าน ดาวเธอนี่เก่งจริงๆเลยนะเลี้ยงลูกไปด้วยทำงานไปด้วยพัดเพื่อนสนิทเอ่ยชม เธอยิ้มบางๆฉันไม่ได้เก่งหรอกพัดแค่ไม่มีทางเลือกต่างหากแต่เพราะลูกฉันเลยต้องสู้ คำพูดนั้นสะท้อนถึงความจริงที่สุดพิมดาวไม่ได้เลือกเส้นทางนี้เพราะอยากเก่งแต่เพราะไม่มีใครให้พึ่งพิงอีกแล้ว ความว่างเปล่าของนฤกษ์ อีกด้านหนึ่งนฤกษ์นั่งอยู่ในห้องเงียบๆเพียงลำพังขวดเหล้าเปล่าวางเกลื่อนพื้นเขาเหลือบมองโทรศัพท์ที่เปิดรูปเก่าๆของพิมดาวกับลูก ในรูปนั้นพิมดาวยิ้มอ่อนโยนดวงตาสุขใสเต็มไปด้วยความรักและลูกสาวน้อยที่หัวเราะอย่างไร้เดียงสา เขายกมือขึ้นแต่หน้าจอน้ำตาไหลไม่หยุด ดาวผมคิดถึงคุณคิดถึงลูก ผมทำพลาดไปจริงๆแรงใจของแม่ คืนนั้นพิมดาวกล่อมลูกน้อยที่ป่วยเป็นที่เธอนั่งเฝ้าทั้งคืนโดยไม่ได้นอนแม้แต่วินาทีเดียวมือกุมมือลูกไว้แน่น ลูกอย่าเป็นอะไรเลยนะแม่อยู่ตรงนี้แม่จะไม่ปล่อยมือหนูเด็ดขาด เช้าวันรุ่งขึ้นที่ลูกค่อยๆลดลงพิมดาวทรุดตัวลงร้องไห้แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความโล่งใจ ในหัวใจของเธอเริ่มมีพลังใหม่พลังที่มาจากการเป็นแม่ที่ต้องปกป้องลูกไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เส้นทางสองสายที่แตกต่าง เวลาผ่านไปไม่กี่เดือนพิมดาวกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ทุกคนยกย่องว่าเข้มแข็งและน่านับถือขณะที่นฤกษ์กลายเป็นชายผู้พ่ายแพ้ทั้งธุรกิจและความรัก โลกสองใบตัดกันชัดเจนหญิงสาวที่ถูกหักหลังกลับเติบโตขึ้นอย่างงดงาม ส่วนชายผู้ทรยศกลับจมลงในความมืดมิด ฮุกปิดบทที่สี่ จากหญิงสาวที่ครั้งหนึ่งเคยร้องไห้จนแทบหมดแรงพิมดาวลุกขึ้นมายืนอย่างสง่างามแต่ในเวลาเดียวกันนฤกษ์กลับถูกโชคชะตาลงโทษจนแทบไม่เหลืออะไรและอีกไม่นานทั้งสองเส้นทางจะมาบรรจบกันอีกครั้ง ค่ำคืนหนึ่งฝนตกโปรยปรายลงมาจากฟ้าอย่างไม่หยุดราวกับสวรรค์กำลังร้องไห้แทนใครบางคน พิมดาวเพิ่งปิดร้านข้าวต้มเล็กๆของเธอหลังจากยืนขายทั้งวันจนแทบไม่มีแรงเธออุ้มลูกกลับเข้าบ้านด้วยความเหนื่อยล้าแต่หัวใจยังเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ขณะที่กำลังจะปิดประตูบ้านเธอกลับได้ยินเสียงรถจอดอยู่ด้านหน้าและไม่นานนักร่างชายคนหนึ่งก็ปรากฏตัวท่ามกลางสายฝน การปรากฏตัวอีกครั้ง นฤกษ์ยืนอยู่ตรงนั้นเสื้อผ้าเปียกโชกใบหน้าโทรมร่างกายซูบผอมจนแทบไม่เหลือเค้าโครงของมหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ในอดีต ดาวเสียงของเขาสั่นเครือ พิมดาวชะงักไปใจเต้นแรงแต่เธอพยายามรักษาสีหน้าเย็นชาคุณมาที่นี่ทำไม นฤกษ์ก้าวเข้ามาดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาผมผมอยากเจอคุณอยากเจอลูก คำสารภาพ พิมดาวกัดริมฝีปากแน่นหัวใจปวดร้าวเมื่อเห็นเขาในสภาพนี้แต่เธอไม่ยอมให้ความสงสารมาทำให้ลืมบาดแผลเก่า คุณเคยเลือกทางเดินของคุณและวันเลิกคุณทิ้งฉันกับลูกไป แล้วตอนนี้คุณกลับมาทำไม นฤกษ์ทรุดลงคุกเข่าตรงหน้าประตูบ้านน้ำตาไหลพรากไม่สนสายฝนที่สาดใส่ผมผิดเองดาวผมโง่ผมหลงไปกับคำหวานและความทะเยอทะยานแต่สุดท้ายผมเสียทุกอย่างทั้งธุรกิจทั้งคนที่รักผมจริงๆเสียงสะอื้นของเขาแตกสลายไปกับเสียงฝน แผลที่ยังสดใหม่ หัวใจของพิมดาวสั่นไหวเธอจำได้ดีว่าครั้งหนึ่งเธอเคยร้องไห้แทบขาดใจเพราะคำทรยศของเขาและภาพวันนั้นก็ยังตามหลอกหลอน คุณรู้ไหมว่าตลอดเวลาที่คุณอยู่กับเธอฉันต้องเฝ้าลูกด้วยน้ำตาทุกคืนต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อไม่ให้ลูกหิวคุณไม่มีวันรู้หรอกว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน น้ำตาเริ่มคลอเบ้าแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความอ่อนแอแต่เพราะความเจ็บที่ยังไม่จางหาย การพบลูกน้อย เสียงไอเบาๆดังมาจากในบ้านเด็กน้อยเดินออกมาพร้อมผ้าห่มคลุมไหล่ แม่ใครมาหรอเด็กถามตาใสๆนฤกษ์หันไปมองดวงตาแดงก่ำเมื่อเห็นเด็กน้อยที่มีดวงตาคล้ายเขาอย่างน่าตกใจ ลูกนั่นลูกของเราใช่ไหมดาว พิมดาวไม่ตอบแต่ความเงียบก็เป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุด นฤกษ์เอื้อมมือออกไปแต่ชะงักกลางคันเพราะกลัวถูกปฏิเสธเด็กน้อยมองเขาอย่างสงสัยแต่ไม่ถอยหนี คำขอสุดท้าย นฤกษ์คุกเข่าอีกครั้งคราวนี้ตรงหน้าลูกพ่อผิดเองลูกพ่อไม่ดีพ่อทิ้งแม่กับหนูไป แต่พ่ออยากขอโอกาสพ่ออยากได้แก้ตัวสักครั้งจะได้ไหม เด็กน้อยหันไปมองแม่พิมดาวกัดฟันน้ำตาไหลอาบแก้มเธอไม่ได้โกรธในนามของตัวเองเท่านั้นแต่เธอโกรธแทนลูกด้วย การตัดสินใจของหัวใจความเงียบกินเวลานานก่อนที่พิมดาวจะสูดหายใจลึกเธอเอ่ยเสียงหนักแน่น นะเลิกฉันให้อภัยคุณได้แต่ไม่ใช่เพื่อคุณเป็นเพื่อลูกของเราลูกไม่ควรถูกพรากจากความรักของพ่อ คำพูดนั้นทำให้นฤกษ์สะอื้นหนักขึ้นเขาก้มกราบเท้าเธอทั้งน้ำตาขอบคุณดาวผมสัญญาผมจะไม่ทำผิดซ้ำอีก เส้นทางใหม่ แม้เธอจะยอมเปิดโอกาสให้เขาในฐานะพ่อแต่ในใจพิมดาวรู้ดีว่าเธอจะไม่กลับไปเป็นผู้หญิงอ่อนแอคนนั้นอีกแล้ว เธอคือแม่ที่เข้มแข็งผู้หญิงที่ยืนหยัดได้ด้วยตัวเองและไม่มีใครสามารถพรากความศักดิ์สิทธิ์ในหัวใจของเธอไปได้อีก ปิดฉาก เช้าวันรุ่งขึ้นหลังฝนหยุดตกท้องฟ้าโปร่งใสเด็กน้อยหัวเราะเสียงใสขณะจับมือพ่อกับแม่เดินไปด้วยกัน ถึงแม้อนาคตจะยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแต่สิ่งหนึ่งที่แน่ชัดคือพิมดาวไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปเธอมีหัวใจที่แข็งแกร่งและจะปกป้องลูกด้วยพลังทั้งหมดที่เธอมี การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม แต่คือการปลดปล่อยหัวใจให้ก้าวต่อไปอย่างสง่างาม